สวัสดีครับ ถูกชนแล้วหนีทำยังไงดี ปัญหาหนักอกเลยครับ ถ้ารถของท่านเลือกทำประกันชั้นหนึ่งไว้กรณีถูกชนแล้วหนีนะครับสิ่งแรกที่ให้ท่านทำนะครับคือสำรวจกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นๆว่า มีกล้องวงจรปิดตัวไหนที่สามารถจับรถจับภาพทะเบียนรถคู่กรณีที่มาชนรถยนต์ของท่านได้ไหมถ้าท่านมีภาพอย่างนั้นนะครับท่านสามารถขอภาพแบบนั้นจากสถานที่ที่ท่านถูกชนเป็นว่ากล้องวงจรปิดของบ้านท่านเองหรือกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ท่านไปจอดรถนะครับเอาภาพเหล่านั้นนะครับแจ้งบริษัทประกันภัย รถของท่านก็จะได้รับการ ซ่อมแซมเหมือนเดิมโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรอีกเลยแต่ถ้าเกิดว่าท่านหาภาพเหล่านั้นไม่เจอหรือเป็นต้นว่าท่านขับรถอยู่บนถนนจริงๆแล้วถูกมอเตอร์ไซค์ถูกสามล้อเฉี่ยวฟุบหายฟุบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถูกชนแล้วหนีนะครับท่านก็จ่ายแค่ excess ซึ่ง excess ก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับ 1,000 ง่ายๆนะครับรถของท่านก็ได้รับการคุ้มครองทันทีแต่นะครับแต่ถ้ารถของท่านเป็นแบบ2บวก3บวก ถูกชนแล้วหนี ท่านจะต้องเรียกเอาจากคู่กรณีของท่านเองนะครับทางบริษัทประกันภัยแค่ทำหน้าที่ช่วยติดตามหรือช่วยประสานงานให้กับท่านในเบื้องต้นได้เท่านั้นเพราะอะไรครับมีสมาชิกหลายท่านไม่เข้าใจมีลูกค้าหลายคนไม่เข้าใจว่าอ้าวก็ฉันเลือกซื้อ2บวก3บวกนั้นถูกชนแล้วหนีบริษัทก็ต้องคุ้มครองให้ฉันสิซึ่งในความเป็นจริงนะครับกรมธรรม์เขามีเขียนรายละเอียดกำหนดเอาไว้นะครับผมขออนุญาตคุยทุกท่านฟังเป็นความรู้เนาะกรณี2บวกและ3บวกนะครับถ้าถูกชนแล้วหนีท่านจะต้องเรียกเอาจากคู่กรณีของท่านเองเพราะในเงื่อนไขความคุ้มครองของ2บวกและ3บวกคืออะไรครับ เราเป็นฝ่ายผิดขับรถของเราไปชนกับรถที่จดทะเบียนได้ ถึงจะซ่อมเขาและซ่อมรถของเราเท่านั้น นะครับดังนั้นถูกชนแล้วหนี2บวก3บวกไม่ได้รับการคุ้มครองถ้าเป็นประกันชั้น3นะครับประกันชั้น3คืออะไรครับซ่อมเขาจ่ายเขาไม่ซ่อมเราไม่จ่ายเราฉะนั้นรถของเราถูกชนแล้วหนีก็ไม่มีการซ่อมเราไม่มีการจ่ายเรา เห็นไหมครับว่าการเลือกซื้อประกันภัยถ้าท่านรู้ เงื่อนไขรู้ทันกรมธรรม์นะครับท่านก็จะสามารถเลือกซื้อประกันภัยที่ถูกใจถูกการใช้งานถูกกระเป๋าสตางค์ถูกเงินของท่านเอง มีคำถามสงสัยท่านสามารถถามทุกคำถามใต้คลิป YouTube ที่ท่านดูอยู่นี้ได้นะครับท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปสอน นะครับรู้ทันประกันภัยเป็นทางออกให้กับคนมีรถคนต้องใช้รถ นะครับหรือถ้าท่านสนใจจะต่อยอดเป็นธุรกิจ ศรีกรุงโบรคเกอร์รับตัวแทนทั่วประเทศรับสมาชิกซื้อใช้รับส่วนลดราคาต้นทุนได้ทั่วประเทศ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านพร้อมที่จะตอบคำถามให้กับทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ